พลตำรวจเอกศรีวรารังสิพราหมณกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแถลงข่าวในการตรวจยึดไม้พยุงมูลค่ากว่า 30 ล้านบาทในโกดังย่านบางพลีครับ พลตำรวจเอกศรีวรารังสิพราหมณกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจตรีชยพลฉัตรชัยเดชรองผู้บัญชาการตำรวจสันติบาล 4 นายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรหัวหน้าหน่วยเฉพาะกิจปฏิบัติการพิเศษผู้พิทักษ์อุทยานแห่งชาติและสัตว์ป่ากรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชพันตำรวจเอกวิชิตบุญชินวุฒิกุลรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการพันตำรวจเอกพิสุทธิ์จันทรสุวรรณผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบางแก้วพันเอกประเทืองแก้วทุยรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสมุทรปราการนายธวัชชัยนามสมุทรในอำเภอบางพลีพร้อมด้วยชุดปฏิบัติการพิเศษพญาเสือเจ้าหน้าที่ทหารและตำรวจสถานีตำรวจภูธรบางแก้วและหน่วยที่เกี่ยวข้องเข้าปิดล้อมตรวจค้นภายในโกดังเลขที่ 69/11 และ 69/14 หมู่ที่ 2 ตำบลบางแก้ว อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ หลังสืบทราบว่ามีการซุกซ่อนไม้ห่วงห้ามเพื่อเตรียมส่งออกไปยังต่างประเทศผลการตรวจค้นชุดจับกุมพบไม้พยุงหั่นเป็นท่อนใส่ไว้ในลังไม้ขนาดใหญ่เพื่อเตรียมส่งออกจำนวน 9 ลังและมีไม้ประดู่อีกจำนวนหนึ่งรวมไม้ที่พบทั้งหมดประมาณ 15 ตันโดยมีนายกิติพรพิมลเลิศมงคลอายุ 36 ปีรับเป็นผู้เช่าโกดังแห่งนี้และมีลูกน้องอีก 4 คนกำลังแพ็คลังไม้ขนาดใหญ่อยู่เจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวมาทำการสอบสวนเพิ่มเติมก่อนขยายผลไปจับกุมนายเชนใจจุนอายุ 46 ปีและนายหงเจียหัวอายุ 52 ปีชาวจีนซึ่งเป็นนายทุนผู้สั่งซื้อไม้ได้ที่โรงแรมแห่งหนึ่งย่านถนนสาทรพลตำรวจเอกศรีวรารังสิตพราหมณกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวว่าหลังจากได้รับการสืบทราบว่ามีการซุกซ่อนไม้ห่วงห้ามเพื่อเตรียมส่งออกจึงพร้อมด้วยชุดจับกุมเข้าตรวจค้นพบไม้พยุงจำนวนมากและไม้ประดู่อีกส่วนหนึ่งจากการสอบสวนทราบว่ามีนายทุนชาวจีนจำนวน 4 คนได้สั่งซื้อไม้พยุงและไม้ประดู่จากนายกิติพรพิมลเลิศมงคลโดยให้เสียเท่เป็นผู้จัดหาไม้จากจังหวัดตราดและพื้นที่ป่าอื่นในประเทศไทยนำใส่รถกระบะปิดบังอำพรางมิดชิดมาเก็บไว้ที่โกดังแห่งนี้และให้พนักงานที่เป็นชาวไทยใหญ่คอยเฝ้าและแพ็คใส่ลังก่อนที่จะบรรจุใส่ตู้คอนเทนเนอร์ส่งออกและจากนั้นจะมีชิปปิ้งชื่อนายต๋องมารับสินค้าเพื่อนำส่งออกตามออเดอร์ที่ท่าเรือแหลมฉบังอีกครั้ง ซึ่งจากการตรวจสอบจากเอกสารการส่งออกที่พบได้มีการส่งออกไม้ไปยังประเทศจีนเมื่อช่วงเดือนธันวาคม 2560 ที่ผ่านมามูลค่าในประเทศไทย 35 ล้านบาทซึ่งพลตำรวจเอกศรีวราระบุว่า ไม่ทราบว่าผ่านการสแกนจากศุลกากรได้อย่างไร แต่ว่าทั้งนี้จะมีข้าราชการรู้เห็นหรือไม่จะต้องตรวจสอบอีกครั้ง โดยถือว่าการเข้าค้นและจับกุมครั้งนี้เป็นกระบวนการค้าไม้พยุงรายใหญ่ และยังได้ครบทั้งกระบวนการ หลังจากนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะต้องตรวจสอบบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ยังไม่สามารถควบคุมตัว รวมถึงบุคคลอื่นที่อาจจะช่วยสนับสนุนในการส่งออกและหาไม้ดังกล่าวต่อไป นายชัยวัฒน์ ลิมลิขิตอักษรหัวหน้าหน่วยเฉพาะกิจปฏิบัติการพิเศษ ผู้พิทักษ์อุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกล่าวว่าการเข้าตรวจค้นในครั้งนี้เป็นการขยายผลจากการเข้าตรวจค้นมาจากวัดเมตตาธรรมโพธิญาณจังหวัดกาญจนบุรี และการจับกุมดาบตำรวจ2รายที่อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีพร้อมไม้ประดู่จำนวนหนึ่งซึ่งพบว่าเป็นไม้ล็อตเดียวกันซึ่งทางชุดจับกุมได้เฝ้าติดตามมาหลายวันจนกระทั่งวันนี้ได้ตัดสินใจเข้าตรวจค้น ก็พบไม้ผิดกฎหมายดังกล่าวและของกลางทั้งหมดทางกรมป่าไม้จะเป็นผู้รับผิดชอบต่อไปเบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้แจ้งข้อหาร่วมกันมีไม้ห่วงห้ามไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตตามพระราชบัญญัติป่าไม้ร่วมกันมีเลื่อยโซ่ยนต์เพื่อกระทำการแปรรูปตามพระราชบัญญัติเลื่อยโซ่ยนต์พยายามส่งออกของต้องห้ามตามพระราชบัญญัติศุลกากร 2560 อีกทั้งยังต้องเสียค่าปรับภาษีตามพระราชบัญญัติศุลกากรเป็นมูลค่า4 เท่าของราคาทั้งหมดอีกด้วย